สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องช้างเผือก Official นะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่แวะเข้ามาชม มารับฟัง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้ได้นำพระกริ่งนะครับ อุชนโรงนะครับ ดูแล้วเก่านะครับ ไม่ทราบที่นะครับ ถ้าใคร ทราบนะครับ ช่วยบอกด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูง เป็นพระที่ ค่อนข้างจะสวยนะครับ ผ่านการสัมผัสน้อยนะครับ เราก็ไม่รู้ครับว่าเป็นพระที่ใดนะครับ เก่า นึกถึง ปู่เอี่ยมนะครับ วัดหนังนะครับ อุชนโรงนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับว่า ใช่หรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนะครับ ครับ พระดีแน่นอนนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ ดูแลสวยนะครับ แต่เก่านะครับ หน้าตาคมกริบนะครับ ดูแลน่าจะเก่าอยู่ แต่ไม่ทราบที่นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นองค์ที่สองนะครับที่ได้เจอนะครับ น่าจะอยู่ในยุคผู้เอี่ยมนะครับ วัดหนังนะครับ เก่านะครับ ถ้าใครทราบนะครับช่วยบอกทีนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ นะครับใต้ฐานนะครับกริ่งนะครับ อุชนรงค์นะครับ มีกระตุ้นหนึ่งดอกนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อุด ถ้าใครทราบช่วยบอกด้วยนะครับ ภาพสวยๆนะครับ ครับสภาพนี้ก็สวยๆนะครับ ครับ ทีนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้าเว็บมาชมรับฟังนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ขอบคุณอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามครับช่องนี้นะครับขอบพระคุณอย่างสูง พบกันข้างหน้าครับสวัสดีครับ